Liverpool Corner มุมที่แฟนลิเวอร์พูลต้องรู้ สัปดาห์แห่งความสุขของเคอร์ติส โจนส์ 1 ประตู พร้อมคำชมจากอาร์เนอร์ สวัสดีครับ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Liverpool Corner นะครับ แน่นอนครับวันนี้เรื่องราวที่เราจะเอามาพูดถึงก็คือเรื่องของเคอร์ติส โจนส์ครับ อย่างที่ได้เกริ่นไว้เลย ผมจะเริ่ม EP นี้ด้วย คำพูดของเดฟ คิด หัวหน้าข่าวกีฬาของ The Sun ครับ ซึ่งให้ความเห็นว่า ถ้าโทมัส ทูเคิล ว่าที่กุนซือใหม่ของทีมชาติอังกฤษนะครับ เข้ามานั่งชมเกมที่แอนฟิลด์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ผู้จัดการทีมชาติอังกฤษคนใหม่คงต้องบันทึกข้อมูลของนักเตะคนหนึ่ง เป็นพิเศษครับ ซึ่งนั่นคือเคอร์ติส โจนส์ จากผลงานที่โดดเด่นรอบด้าน บางทีครับ เคอร์ติส โจนส์อาจจะมีชื่อลงเล่นทีมชาติอังกฤษ ในนัดแรกที่ทูเคิลคุมทีมเลยก็ได้ นี่เป็นคำพูดของเดฟ คิดนะครับ หัวหน้าข่าวกีฬาของ The Sun จนอายุ 23 ปีครับ เราได้เคยนำเสนอไปแล้วว่าเขามีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกเป็นซีซั่นที่ 6 แต่เขายังไม่เคยเล่นทีมชาติชุดใหญ่เลยนะครับ เคยถูกเรียกติดไปในยุคของเซาเกตแล้วก็ลีคาสลีย์แต่ว่า ก็ได้โอกาสเพียงแค่มานั่งสำรอง สัปดาห์ที่ผ่านมาเป็น ช่วงชีวิตหนึ่งที่ดีงามเลยครับของเคอร์ติส โจนส์ เขาได้ลูกคนแรกนะครับ ซึ่งเป็นลูกสาว แล้วก็เพิ่งทำประตูแรกในซีซั่นนี้ เป็น Man of the Match ในเกมระดับ Big Match ที่ลิเวอร์พูลเฉือนเอาชนะเชลซีไปได้ 2-1 ส่งให้ทีมของเขานั้นขึ้นไป ยืนหนาวต่อบน ยอดของ พรีเมียร์ลีก หลังการบาดเจ็บกล้ามเนื้อเมื่อช่วงเริ่มซีซั่นนะครับ โจนได้ลงตัวจริง 3 นัด ทำหน้าที่เป็น attacking midfield แทนโซบอสไลน์ในเกมกับพาเลซ แล้วก็ยืนตำแหน่งเซนเตอร์มิดฟิลด์แทนแม็กอลิสเตอร์ในเกมกับเวสต์แฮมแล้วก็เชลซี ที่สำคัญครับ เกมกับเชลซี อาร์เนอร์นั้นมอบหมายงานสำคัญให้โจนนั่นคือการตามประกบโคพาลเมอร์ playmaker ของเชลซีอีกด้วย โจนวัย 23 ปีทำผลงานได้ดีเยี่ยมครับ จนอาร์เนอร์นั้นต้องเอ่ยปากชมกับนักข่าวเลยนะครับว่า โจนมีเกมที่ดีมากครับ แม้ว่าจะมีงานที่ยากลำบากคือต้องคอย control นักเตะที่มีศักยภาพสูงมากอย่างโคพาลเมอร์ มันยากครับที่ต้องป้องกันพาลเมอร์ ที่มีทักษะและคุณภาพหลากหลายด้าน แต่โจนนั้นทำได้ดีจริงๆ สามารถ control พาลเมอร์ได้เกือบทั้งเกม ซึ่งเป็นเรื่องที่ แทบจะเกิดขึ้นไม่ได้ด้วยซ้ำนี่เป็นคำชมจากปากของอาร์เนอร์ไปสู่เคอร์ติส โจนส์นะครับ ไม่เพียงแค่เกมรับนะครับอาร์เนอร์ยังชมโจนส์ถึงเกมรุกด้วยจาก 1 ประตูกับการเรียกจุดโทษได้ 2 ครั้ง แต่ว่ามีครั้งหนึ่งนั้นถูก VAR ริบไปซะก่อนนะครับ นั่นแสดงให้เห็นถึง ความมีอิทธิพลของโจนในเกมกับเชลซี คือมีอิทธิพลทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับว่ากันง่ายๆแบบนั้นแหละครับ ไปดูนักข่าวอีกคนหนึ่งครับ เจมส์ นาลสตันนักข่าวของดิสแอนฟิลด์ยังเสริมว่า เหตุการณ์สำคัญที่โจนเกี่ยวข้องในนัดนี้นั้นมีหลายอย่างนะครับ อย่างเช่นการบล็อกลูกยิงของโคพาเมอร์ในกรอบเขตโทษ ซึ่งอาจจะเป็นประตูขึ้นนำของเชลซีก็ได้ถ้าไม่ได้บล็อก โจนจ่ายบอลให้ ซาร่าช้าไป1จังหวะทำให้ซาร่านั้นล้ำหน้า หรือจะเป็นจังหวะครับที่โจนั้นจ่ายบอลให้กักโป ลุ้นประตูแต่ว่าพลาดไปอย่างน่าเสียดาย นอกจากนี้ยังมีการพูดถึงการผ่านบอลสวยๆให้นุนเยส แต่ว่านุนเยสนั้นตัดสินใจยิงช้าไป ไปดูสถิติจากวูสกอร์นะครับ ยืนยันว่าผลงานที่โดดเด่นรอบด้านของโจนนั้น ทำได้อย่างยอดเยี่ยมนั่นคือชนะ duel 6 จาก 9 ครั้ง ชนะ tackle 2 จาก 3 ครั้ง แย่งบอลกลับมาได้ 6 ครั้ง จ่ายบอลเข้าเป้า 37 จาก 41 ครั้ง คิดเป็น pass complete ถึง 90% สร้างโอกาสหรือว่า key pass ถึง 2 ครั้งนะครับ จ่ายบอลยาวเข้าเป้า 2 ครั้ง จ่ายบอลไปยังพื้นที่ final third ถึง 5 ครั้ง สัมผัสบอล 56 ครั้ง รวมไปถึง 4 ครั้งในเขตโทษเชลซี มากที่สุดเป็นอันดับ 2 ของทีมรองจากซาร่านะครับ shot on target มี 2 ครั้งแล้วก็ทำได้ 1 ประตู แดนนี่เมอร์ฟี่ครับ อดีตมิดฟิลด์ของลิเวอร์พูลในวัย 47 ปี ให้ความเห็นบนหน้าสื่อของ BBC ครับว่า โจนซึ่งเพิ่งทำประตูแรกในพรีเมียร์ลีกนับจากแมตช์ที่เขาเคยทำได้ ในการยิงนิวคาสเซิลครับเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา และยังไม่เคยทำได้มากกว่า 3 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์นะครับใน 1 ซีซั่น ไม่เคยมีใครสงสัยครับในความสามารถเฉพาะตัวของโจน โดยเฉพาะการรับบอลในพื้นที่แคบ รวมไปถึงการทุ่มเททำงานหนักเพื่อทีม โจนนั้นมีคุณสมบัติที่ จะเป็น modern midfield แบบครบถ้วนเลยนะครับ ยกเว้นเพียงแค่มีแค่ตัวเลขประตูแล้วก็แอสซิสต์เท่านั้นแหละครับที่ มักจะเป็นสิ่งที่สามารถเอามาดิสเครดิตโจนได้ เพราะว่า คือทักษะอื่นๆมีแต่ว่าผลงานมันไม่ได้โดดเด่นขึ้นมาครับ ไม่มีประตูไม่มีแอสซิสต์หลายๆคนก็เลยไม่จำครับ และอาจจะค่อนขอดด้วยซ้ำว่าลงมาก็ไม่เห็นทำอะไร เพราะว่ามันไม่มีประตูแล้วก็ไม่มีแอสซิสต์นั่นเอง แต่ซีซั่นนี้ครับโจนทำแล้ว 1 ประตู 1 แอสซิสต์จากการลงสนามเพียงแค่ 325 นาทีจาก 7 นัดนะครับ รวมในทุกรายการ ถือเป็นการเริ่มต้นที่ดีครับ แม้เวลาน้อยแต่โจนกลับใช้ทุกนาทีอย่างคุ้มค่า ด้วยผลงานที่โดดเด่นทั้งรุกและก็รับ บวกกับความรอบจัดที่สามารถลงได้ทุกตำแหน่งในแผงมิดฟิลด์ของอาร์เนอร์ บวกกับโปรแกรมที่ลิเวอร์พูลต้องเตะถี่ขึ้นเรื่อยๆนะครับจนไปถึงปลายปี จึงเป็นโอกาสที่โจนนั้นจะได้แสดงคุณภาพ และก็ฝีเท้าของเขามากขึ้น และถ้าเกิดว่า keep คุณภาพได้แบบนี้ น่าจะทำลายสถิติที่ดีที่สุดเป็นซีซั่นที่ดีที่สุดของตัวเองได้เลยนะครับสำหรับเคอร์ติสโจน อย่างที่ได้บอกครับ บางทีเคอร์ติสโจนอาจจะได้รับหมวกทีมชาติใบแรก จากการคุมทีมนัดแรกของโทมัสทูเคิลในช่วงเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้ก็ได้นะครับ นี่เป็นสัปดาห์แห่งความสุขของเคอร์ติสโจนจริงๆเลยครับ นี่เป็น Liverpool Corner ใน EP นี้นะครับ เจอกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ Liverpool Corner มุมที่แฟนลิเวอร์พูลต้องรู้